ใครสามารถบรรลุนิพพานได้บาง โดยอิงคำตอบจากพระไตรปิฎกผ่านการถามตอบธรรมะ ใครกันแน่ที่มีสิทธิ์บรรลุนิพพาน ต้องเป็นพระเท่านั้นหรือ พระพุทธเจ้าตรัสอย่างชัดเจนว่า นิพพานเป็นธรรมอันเปิดกว้างสำหรับสัตว์ทั้งหลาย ไม่จำกัดเพศ วัย ชนชั้น หรือแม้แต่ฐานะ ในธรรมปทคถา สามร้อยแปดสิบสองถึงสามร้อยแปดสิบสาม พระองค์ทรงกล่าวว่า ไม่ว่าภิกษุหรือภิกษุณีผู้มีความเพียร มีสัมปชัญญะย่อมบรรลุนิพพานอันเป็นสุขอันยิ่ง ฆราวาสอย่างพระอนาถปิณฑิกะเศรษฐี นางวิสาขา หรือแม้แต่คนธรรมดาเช่น นางปุณณาคนซักผ้าก็สามารถบรรลุธรรมได้ เงื่อนไขสำคัญจึงไม่ใช่ฐานะ แต่คือปัญญาความเพียรและความเห็นถูก ถ้าไม่ใช่พระก็ยังบรรลุธรรมได้จริงหรือ ได้แน่นอน พระพุทธเจ้าไม่เคยจำกัดการรู้ธรรมไว้เพียงเฉพาะพระ พระองค์ตรัสว่าฆราวาสผู้ปฏิบัติตามอริยมรรคมีศีลสมาธิปัญญาย่อมสามารถเข้าถึงพระนิพพานได้เช่นเดียวกับบรรพชิต ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ นางสุชาดาผู้ถวายข้าวมัทุปายาส แม้นไม่ได้บวชก็ยังได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้มีบุญญาธิการ นิพพานจึงไม่ใช่ของสงวน แต่คือของจริงสำหรับผู้จริงจัง คนมีกรรมหนักมีบาปมาก ยังมีสิทธิ์บรรลุนิพพานหรือ พระพุทธเจ้าทรงเมตตายิ่งนัก และตรัสว่ากรรมแม้หนักหากกลับใจได้จริงก็ยังไม่สาย กรณีขององคุลิมานเป็นตัวอย่างชัดเจน จากโจรฆ่าคนเป็นร้อยกลับกลายเป็นพระอรหันต์ พระองค์ทรงแสดงว่าน้ำย่อมซักผ้าได้สะอาดได้ฉันใด ธรรมย่อมชำระใจที่เศร้าหมองด้วยกิเลสให้ผ่องใสได้ฉันนั้น ไม่ว่าชีวิตจะผ่านอะไรมาก็ตาม หากเห็นความทุกข์จริง ใจตั้งมั่นจริง ย่อมมีทางแห่งการพ้นทุกข์เสมอ ต้องเรียนรู้พระธรรมให้หมดก่อนหรือจึงจะบรรลุได้ ไม่จำเป็นต้องจำธรรมะได้ทั้งหมด ขอเพียงเข้าใจในหัวใจธรรมอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นอริยสัจสี่ผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรา มีภิกษุรูปหนึ่งได้ฟังธรรมเพียงไม่กี่คำก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ เพราะจิตเปิดรับปัญญาเห็นชัด ธรรมะไม่อยู่ที่ปริมาณความรู้ แต่อยู่ที่คุณภาพของความเข้าใจและวางลงได้จริง แล้วเด็กหรือคนหนุ่มสาวล่ะ มีโอกาสบรรลุนิพพานหรือไม่ มีตัวอย่างมากในพระไตรปิฎกเช่น พระราหุลลูกชายของพระพุทธเจ้าบรรลุอรหัตผลตั้งแต่ยังเป็นเณร หรืออย่างพระสาหะผู้เป็นศิษย์รุ่นเยาว์บรรลุธรรมด้วยปัญญาอันเฉียบ พระพุทธองค์ไม่ได้กำหนดอายุขั้นต่ำสำหรับนิพพาน หากจิตพร้อมเห็นทุกข์อย่างแท้จริง มีศรัทธามรรคมีองค์แปดก็เริ่มขึ้นได้ทันที ปัญญาไม่ขึ้นกับวัย แต่ขึ้นกับความจริงใจในการฝึกตน คนธรรมดาที่ทำงานเลี้ยงชีพมีครอบครัวยังมีสิทธิ์บรรลุนิพพานหรือ มีแน่นอน และมีตัวอย่างมากมายในพระไตรปิฎกเช่น ชนินเศรษฐี และอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ผู้เลี้ยงดูครอบครัวประกอบสัมมาอาชีพ แต่ก็ปฏิบัติธรรมและเจริญวิปัสสนาจนบรรลุธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่าฆราวาสผู้ไม่ประมาทในธรรมมีสติอยู่ทุกเมื่อ ย่อมเป็นผู้เข้าใกล้แดนเกษมจากโยคะคือนิพพาน การครองเรือนไม่ใช่อุปสรรคถ้ารู้จักวางใจในโลก ไม่ยึดติดและมีการปฏิบัติสมควรแก่ธรรมอย่างสม่ำเสมอ แล้วต้องสละโลกก่อนหรือถึงจะมีโอกาสหลุดพ้น ไม่จำเป็นต้องละโลกทางกาย แต่ต้องละโลกทางใจ พระพุทธองค์สอนว่า แม้นอยู่กลางตลาดหากจิตสงบจิตไม่ยึด ก็เป็นผู้พ้นได้ พระสูตรหลายแห่งกล่าวถึงฆราวาสที่อยู่ในเรือน แต่ใจออกจากเรือน เช่น นางวิสาขา แม้เป็นภรรยา มารดา ยาย แต่มีใจเป็นอิสระจากความยึดมั่น ดังนั้นคำว่าสละโลก คือสละกิเลสไม่ใช่เลิกกิจของโลก คนที่มีปัญหาอารมณ์รุนแรงหงุดหงิดง่ายจะหลุดพ้นได้ไหม ได้แน่นอนหากรู้จักฝึกตน พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่า แม้นสันดานจะร้อน แต่ถ้ามีสติมีวิริยะก็เปลี่ยนตนเองได้ เช่น พระภัททิยะ ซึ่งเคยเป็นนักรบผู้หงุดหงิด แต่เมื่อบวชแล้วฝึกจิตอย่างต่อเนื่องจนบรรลุอรหัตผล ในธรรมปทกถา สามร้อยแปดสิบ พระองค์ตรัสว่า ผู้ใดยังโกรธอยู่ย่อมไม่พ้นทุกข์ ผู้ชนะความโกรธได้ย่อมพ้นทุกข์ อารมณ์ไม่ใช่อุปสรรคถ้าใช้เป็นเชื้อเพลิงแห่งการฝึกใจให้สงบ คนไม่มีเวลาไม่ได้ฝึกภาวนาจะบรรลุนิพพานได้ไหม การปฏิบัติธรรมไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนเบาะนั่งสมาธิ แต่คือการเจริญสติในชีวิตจริง พระพุทธองค์สอนให้ปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ คือไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง นอน พระอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใช้เวลาส่วนใหญ่ในธุรกิจ แต่ยังเจริญธรรมอยู่ในใจตลอด ธรรมะอยู่ในทุกอิริยาบถ ไม่จำกัดที่เวลา แต่ขึ้นกับเจตนารู้ตื่นเบิกบาน หากเจริญสติแม้ขณะล้างจาน ทำงาน พบปะผู้คน ก็เป็นหนทางสู่การดับทุกข์ได้ทั้งสิ้น ผู้ที่ผิดพลาดมากในอดีตจะบรรลุนิพพานในชาตินี้ได้ไหม พระพุทธองค์ทรงเปิดโอกาสให้ผู้กลับใจทุกคน ท่านเปรียบไว้ในอังคุตตรนิกายว่า หยาดน้ำตกลงในทะเลก็มีที่ของมันฉันใด ใจที่กลับมาสู่ธรรมก็มีที่ของมันเช่นกัน พระองคุลิมานเคยฆ่าคนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน แต่เมื่อละอาวุธหันเข้าหาพระพุทธองค์ด้วยความสำนึกแท้จริง ก็ยังได้รับการอุปสมบทและบรรลุอรหันต์ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่อดีตเป็นตัวอย่าง แต่คือปัจจุบันนี้เราจะเดินไปทางไหน คนไม่มีศาสนาหรือศาสนาอื่นจะสามารถบรรลุนิพพานได้หรือไม่ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ยึดตัวศาสนา แต่ให้ยึดธรรมะ ในกาลามสูตร พระองค์ทรงตรัสว่า อย่าเชื่อเพียงเพราะถือกันมา อย่าเชื่อเพราะศาสดากล่าว จงรู้ด้วยตนเองว่าสิ่งใดเป็นกุศล สิ่งใดนำทุกข์มา สิ่งนั้นไม่ควรทำ หากบุคคลใดมีปัญญารู้เท่าทันกิเลส ไม่ทำบาป เจริญมรรค คือศีลสมาธิปัญญา แม้นไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาโดยชื่อ แต่ก็ยังเข้าถึงนิพพานได้ เพราะธรรมะเป็นกลางสำหรับผู้มีใจบริสุทธิ์ บุคคลที่ยังรักโลภโกรธหลง แต่รู้เท่าทัน จะมีโอกาสบรรลุนิพพานไหม ได้แน่นอน เพราะความรู้เท่าทันคือจุดเริ่มของปัญญา ในวิปัสสนาภูมิสูตร แสดงว่าผู้เริ่มต้นเจริญวิปัสสนาย่อมมีอุปกิเลส คือความเศร้าหมองทางใจ แต่หากรู้เท่าทันโดยไม่ยึดมั่น แม้นยังไม่หมดกิเลสก็ชื่อว่ากำลังเดินสู่ทางนิพพาน รู้ว่าโลภแต่ไม่ตามโลภ รู้ว่าโกรธแต่ไม่ตามโกรธ นี่คือปัญญาระดับต้นที่นำสู่ปัญญาระดับสูง นิพพานไม่ใช่ผลลัพธ์ของความสมบูรณ์พร้อม แต่เกิดจากการละทีละน้อยด้วยปัญญาอันชอบ ผู้ที่มีศรัทธาแต่ยังไม่มั่นคงจะมีโอกาสบรรลุนิพพานไหม ศรัทธาไม่จำเป็นต้องมั่นคงตั้งแต่ต้น แต่ควรให้ศรัทธานั้นตั้งอยู่บนเหตุผลและการปฏิบัติ พระพุทธเจ้าตรัสในมัชฌิมนิกาย ว่าศรัทธาที่เกิดจากปัญญาชื่อว่าเป็นศรัทธาอันมั่นคง นำสู่การหลุดพ้น ดังนั้นแม้นศรัทธาจะเริ่มจากความสงสัยแต่หากไม่หยุดไว้ตรงนั้น ศึกษาฝึกตนและพิจารณาด้วยใจเป็นกลาง ย่อมนำศรัทธานั้นสู่สัมมาทิฏฐิได้ และนำไปสู่การหลุดพ้นในที่สุด ผู้สูงอายุหรือใกล้ตายยังมีโอกาสบรรลุนิพพานไหม โอกาสมีเสมอตราบใดที่ยังหายใจและจิตยังตั้งมั่น พระพุทธเจ้าทรงโปรดชายแก่ใกล้ตายหลายราย เช่น พราหมณ์โสณเถระซึ่งได้บรรลุอรหันต์ในบั้นปลายชีวิต พระองค์ตรัสว่าไม่ว่าการใดหากจิตมีปัญญาเห็นธรรมก็ชื่อว่าเป็นเวลาที่ถูกต้อง ความหลุดพ้นไม่ขึ้นอยู่กับอายุ แต่ขึ้นกับว่าในวินาทีสุดท้ายจิตเห็นสิ่งใดและยึดสิ่งใด หากเห็นไตรลักษณ์และปล่อยวางได้แม้ชั่วขณะเดียว ก็อาจถึงซึ่งนิพพานได้ แล้วใครกันแน่ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นผู้มีโอกาสบรรลุนิพพานมากที่สุด พระองค์ไม่เคยตัดสินจากภายนอก ไม่ใช่เพศ วัย อาชีพ หรือภูมิรู้ แต่ตรัสว่าผู้มีคุณสมบัติเหล่านี้มีโอกาสสูง หนึ่ง ศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สอง ปฏิบัติตามศีลไม่เบียดเบียน สาม มีสติและเจริญสมาธิ สี่ พิจารณาไตรลักษณ์เสมอ ห้า ไม่ยึดมั่นในอัตตา ในบัณฑิตสูตรพระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีศรัทธาศีล หิริโอตตัปปะ สติและปัญญา ผู้นั้นชื่อว่าเป็นบัณฑิต ผู้ควรแก่การฟังธรรมและสามารถหลุดพ้น ดังนั้นใครจะหลุดพ้นได้ คำตอบจึงไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่ที่ภายในจิตที่ตั้งมั่นและเปิดรับธรรม ผู้ที่เคยทำบาปหนัก เช่นฆ่าคน ลักทรัพย์ หรือประพฤติผิดร้ายแรง จะสามารถบรรลุนิพพานได้หรือไม่ พระพุทธเจ้าทรงเน้นว่า การเปลี่ยนแปลงของจิตสำคัญยิ่งกว่าความผิดในอดีต ในอังคุตตรนิกายติกนิบาต พระองค์ตรัสว่า บุคคลใดแม้เคยทำกรรมอันชั่ว แต่ภายหลังสำรวมใจมีสติละบาปทำบุญเพิ่มขึ้น บุคคลนั้นย่อมเป็นผู้ประเสริฐ แม้อดีตจะเปื้อนด้วยอกุศล หากปัจจุบันตั้งมั่นในมรรคก็เป็นไปได้ที่เขาจะเปลี่ยนชีวิตและหลุดพ้นจากสังสารวัฏได้จริง เหมือนเช่น องคุลิมานที่เคยฆ่าคน แต่กลับใจปฏิบัติธรรมจนบรรลุอรหันต์ในที่สุด ผู้ที่ยังไม่เห็นรูปแบบนิพพานจะมีแรงบันดาลใจอย่างไรในการเดินทางไปสู่การหลุดพ้น พระพุทธเจ้าทรงเปรียบนิพพานเหมือนสายลม ไม่มีรูปไม่มีเสียง แต่สัมผัสได้โดยจิต ในนิพพานสูตรพระองค์ตรัสว่า นิพพานเป็นสิ่งที่ไม่มีรูป แต่ผู้มีปัญญาย่อมรู้เห็นด้วยใจว่าความไม่ยึดมั่นความดับทุกข์เป็นสุขอย่างยิ่ง แม้ไม่เห็นด้วยตาแต่ผู้ปฏิบัติสามารถสัมผัสสุขจากความไม่ยึดมั่นได้ด้วยตนเอง เริ่มจากการปล่อยวางเล็กน้อยเช่น ความโกรธหรือความห่วงกังวล เมื่อสัมผัสความเบาสบายของใจนั่นคือรสเบื้องต้นของนิพพาน การมีครอบครัวมีหน้าที่การงานจะเป็นอุปสรรคต่อการบรรลุนิพพานหรือไม่ ไม่จำเป็นเลย พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมให้กับฆราวาสหลายคนเช่น อนาถบิณฑิกะเศรษฐีและวิสาขา ในคารวสูตร พระองค์ตรัสว่า ฆราวาสผู้ครองเรือนย่อมมีโอกาสบรรลุธรรมหากประพฤติธรรมและมีจิตหลุดพ้นจากกิเลสในใจ แม้มีภารกิจในโลก หากใจไม่ยึดติดในโลก ผู้นั้นก็เดินอยู่ในทางมรรคเช่นกัน การบรรลุนิพพานจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศหรือเพศภาวะ แต่ขึ้นอยู่กับใจที่ฝึกดีแล้ว แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าตนเองกำลังเข้าใกล้นิพพาน มีสัญญาณบางประการที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจน เช่น ใจเบาลง ไม่ยึดติดง่าย ความอยากลดลง มีเมตตาแม้แต่ผู้ที่เคยล่วงเกิน ไม่แสวงหาสุขทางโลกอย่างกระหาย พิจารณาไตรลักษณ์ได้อย่างเข้าใจจริง ในสารสูตร มัชฌิมนิกายพระองค์ตรัสว่า เมื่อจิตหลุดจากอุปาทานย่อมไม่ดิ้นรน เมื่อไม่ดิ้นรนย่อมสงบ สงบแล้วย่อมเป็นสุข และสุขนั้นแลคือนิพพาน จึงสังเกตได้ว่า เมื่อใจเริ่มหยุดดิ้นรนก็ชื่อว่าเข้าใกล้นิพพานแล้ว หากรู้ว่าตนยังห่างไกลจากนิพพานควรทำอย่างไร สิ่งแรกที่ต้องมีคือความเพียรไม่ท้อถอย พระพุทธเจ้าตรัสว่าทางไกลไม่สำคัญหากเราเดินทีละก้าวอย่างถูกต้อง ในธรรมบทที่ ยี่สิบ มีคำสอนว่า แม้เพียงหนึ่งวันของผู้มีปัญญา มีสติเดินตามทางธรรม ย่อมประเสริฐกว่าชีวิตร้อยปีของผู้ไม่รู้แจ้ง ดังนั้นอย่าหวังผลเร็วเกินไป แต่ให้ฝึกสติฝึกละกิเลสทีละเล็กทีละน้อย เป้าหมายไม่ใช่บรรลุนิพพานทันที แต่คือการทำทุกวันให้ใกล้นิพพานขึ้นเรื่อยๆ นิพพานไม่ใช่ของสงวน ไม่ใช่สำหรับนักบวชเท่านั้น และไม่ใช่ความฝันที่เกินเอื้อม ผู้ใดมีใจแสวงหาความจริง รู้จักละชั่ว ทำดี ทำจิตให้สงบ ผู้นั้นชื่อว่าเดินอยู่บนเส้นทางสู่ความหลุดพ้น บางคนอาจเริ่มจากความสงสัย บางคนจากความทุกข์ บางคนจากศรัทธา แต่สุดท้ายทุกคนย่อมมาบรรจบกันที่จุดเดียวคือความไม่ยึดมั่น นั่นแหละคือประตูสู่นิพพาน ประตูซึ่งเปิดให้ทุกผู้ทุกนามที่มีใจพร้อมก้าวข้าม หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ